ฝากฝากเอ่อเล็กจดท่านหนึ่งแล้วนะฮะ
ติ้ง
ไหนเรา
คลึงคลึงตามตลาด
ช่องดับแล้วมั้งไม่ยอมลงคลิปเลย
ยัง อืมเดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ลง
ลงคลิปบ้างวะ
อืมเดี๋ยวลงเนี่ย
เอาซัมซุงฮีโร่ถ่ายอะไร
โอ้ตาย
มันมีกล้องหน้าไม่ใช่หรอ
เออเอ็งถ่ายไว้ก่อนไม่ไปลงที่คอมพิวเตอร์ที่บ้านเลย
ไม่ เอ็งเอ็งเอ็งแชร์ไวไฟพี่หน่อยสิพี่จะเล่นหน่อย
พี่ลองเอามาถ่ายดูมันถ่ายได้ไหม
ไม่ได้
เย้ได้ มันมีกล้องไม่ใช่หรอ
มันได้แค่ถ่ายรูปเฉยๆ
ฮะ
ได้แค่ถ่ายรูปมันไม่ได้ถ่ายวิดี
วิดีโอได
วิดีโอได้
้
ได้ได้ไม่ได้นิดเดียวเนาะ
แน่ก็ถ่ายลงก็นั่นแหละสวัสดีครับเวช่องเล็กจวดนะครับเออ
เออกล้องกันสั่นด้วยนะ
เออ
เอาไว้ทำไว้นั่นไงได้เดี๋ยวก็เอาไว้ทำ TikTok
ทำ TikTok
เอาไว้ส่งไปให้พี่บอยทำ TikTok
รอแบบขุด
รอสวีรอช่างมา
ช่างมายิงแบบอะไรนะ
เขาสั่งไงแบบไหน
ตกงานครับ
เจ๊ที่มัน
เอ๊ะเราทำมาคนเดียวก็ไม่ได้
มีกาแฟด้วย
ฮะ
กินเหล้าโดนทำงานเดี๋ยวก็น้อยใจ
เออ ได้กาแฟอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตามส่วนใหญ่เดี๋ยวรถไฟมันจะมาตรงนี้
กินปั๊บ กินปุ๊บ ไปปั๊บเลยเนี่ย จริงปุ๊บแบบปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
ว้าเจ็บด้วยอ่ะแข็งด้วย
รถเองเอาขึ้นมาเองไม่เอากุญแจมาด้วย
อันไหน
กุญแจลมอ่ะ
โอ้ไม่รู้เราคิดว่ามันอยู่นี่นะ
โอ้ไม่มีกุญแจแล้วมันก็บอลทำท่าเป่าอย่างดีเลยเอ้าชิบหายไม่มีกุญแจ
เลยสตาร์ท
เออ
นี่เอาสายสายพานรถไถเนี่ยนะตัดได้อยู่แต่ตอนถอดถอดไงวะมันติดแล้วถอดไงทีนี้
ต่ออะไร
ความลมอ่ะ ตุกๆกันอ่ะหมุนตุกๆให้มันติดไปแล้วจะถอดไงทีนี้
ถอดอะไรเฮ้ย
สดไอ้สายพานอ่ะ
เอา
ตุ๊บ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 สตาร์ทเยอะนั่นเลยอ๋อเราต้องให้สายพานมันหย่อน
ก็เอาเอาเอาเชือกมาพันแล้วก็ดึง
ว้า
ขนาดหมุนรอบเดียวสองรอบยังไม่ดีเลย
คือเป็นเครื่องเบนซินเลย ถ้าเครื่องเบนซินเชื่ออยู่
ว่า
อืม
ล้างเบนซินอ่ะเอาอีกล้างเบนซิน
กินข้าวกันแล้วกูไม่รอแล้วเมื่อคืน
ได้อะไรกินข้าว
ข้าวไก่ไข่ดาว
ไหน โอ้กะเพราไก่
กลับยังไง
เห็นเกาถามหา
เฮ้ย
โอ้ ร้านเดิมเหรอโห
มันก็ร้านเดิมเลย
ร้านไหน ร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
นั่งทำ โดนไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ร้านฟิโน่
ร้านฟีโน่ ชื่อร้านใหม่ครับ ตั้งชื่อร้านให้เขาใหม่
ร้านฟิโน่สี่พันห้า
คลิปเอออะไรต่อต่อราคาวิโน
พี่โดขายมาแล้ว
เจ็ดพัน
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกกี่พันนะหกพัน
ตอนแรกเจ็ด
ตอนแรกห้าพัน
ตอนแรกหกพันต่อรองได้ ขึ้นแล้ว
ไปไปมาเจ็ดพันครับ
หายากว่ะ
ถ้าเราซื้อไปกี่เองก็พอได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ถ้าที่หน้าได้อยู่
อืมไอเทน่าไม่จบไปได้เทน่าอีก
โทรไปแล้วโทรไปแล้ว
ห้าพันได้ไหม
ฮะได้ครับได้
ห้าพัน
เอาไปขายพี่เอาไปขายหกพันห้า
เอาไป ให้เตาให้เตาให้
แต่จะเอาไปอันนั้นอีก
ฮะ
เขาไปขายอีกได้หมื่นกว่า
อืม
คนต้องการเยอะตัวเนี้ยโอ้แต่อยากได้สมายอะคนอยู่อยู่สายหนึ่งถามซื้อแต่ไม่ขายสักทีอะถามเป็นสิบรอบแล้ว
อืม ฮะ ไหนยายบ่จะด้วงเหรอ
ไม่ใช่อีกฝั่งโน้นสีแดง เดิมเดิมเหมือนเนี่ย
เราต้อง
อยากได้
ไม่ใช่เครื่องเบนซินนะ
แต่งสวยนะ
เคยแย่เขา
แต่งสวยนะฮะแต่งยังสวยอะสมัยอะ
อืม
กูมาบัฟฟาโลอะ
ได้ไหมพี่เผื่อได้
ก็ตังกี่รอบแล้ว
แต่ว่ามันสายมันเล็กเกิน
เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ ผมจะเปิดวาล์วให้พี่ก็ดึงเล็งกันเล็งไว้ครับ
เขาไม่ให้ดึง
ฮะ
มันต้องเปิดวาล์วหรอกก็ทำอย่างนี้เลย
ไม่ถ้าถ่าย
พันพันพันแล้วก็ดึงโยกโยกแล้วก็ดึงไป
ถ่ายแล้วได้เกินพอกำลังใจมีอยู่เลยเอ้ยดูปีนึงแล้วเนี่ย
แต่ไม่เราได้แล้วครั้งแรกลงไปมันก็มือ
ทางว่ะต้องไปข้างหน้าดิ
ต้องมาทางนี้นะ
ก็มีไปทาน
ฮะ
แต่ตอนที่ยกเลิกผมสามสี่ห้าพันก็มีแปดพันหมื่นก็มีก็เรียนขึ้นทีละสิบเอ็ดวันละสิบเอ็ดไวไฟก็มีลงนะ
มันนี่แล้วนะ
อืม
อันนี้เขาแค่ลองเฉยๆทุกไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด เห็นเขาทำกันอย่างนี้แหละตามอันนี้นะภาคกลางนะไอ้ทุกๆสิ่งไม่เขาทำอย่างนี้สตาร์ท
อืม
ไปพูดไอ้ซ้ายนั่นจะตีเราเอง ตึงจังวะ
เปิดวาล์วหรือเปล่า
ไม่เคย
คันเร่งไหนลองเปิดวาล์วแล้ว
ไม่เคยตั้งเลยนี่
แล้วพี่ว่าพันพันเยอะๆแล้วให้มันหมุนได้รอบมันอะ
ทำไงวะถ้ามันดึงไปมาดึงไปมา
ไม่มันลงในสองอย่างเลยลงทั้งเกมแต่มันเพิ่งมาลงเกม
ต้องเปิดวาล์ว
ลองเปิด
ถ้าเปิดวาล์วรุบไปเลยแหละ
ใช่ลองเปิดวาล์วดิค่อยๆไป
ไม่ได้
โอ้แรงไปว่ะ
ขาดเลย
อืม
ไม่ได้หรอก
ต้องใส่พาน
หมดสิทธิ์แล้ว
ฆ่าได้ด้วยนะเนี่ย
ต้องสายพาน
นอนงี้เลยทางโน้นเดี๋ยว
เล็กสันจวด
เอาไว้อันเนี้ยเป็น
เล็กจวดเท่าหนึ่งนะฮะ
เออช่องดับแล้วครับ ไม่มีคนดูครับ
ไม่มีขายก็ไม่ได้ขายนะ
ใคร ใครสนใจบริจาค
ไอโฟนสิบสี่มาดูดิ
เออใช้ใช้ไฟฟ้าที่จะกด
ฮะฮะ
ใช้ไฟฟ้าหน่อย
แชร์แชร์หน่อย
เฮ้ย มันใช้ iPhone 14นะเว้ย ตัวใหม่ล่าสุด
ไอโฟนสิบสี่เลยนะ กี่บาทพี่
ลองปื๊ด
ซื้อมาจากอเมริกานี่ตัวเจ็ดหมื่นกว่า
เออโยนหัวไม้ยังไม่แตกอ่ะคิดดู
โอ้ อ่า <laughs> ยีเอามาไหนผม
แต่ถ้า แต่ถ้า
ผมลองโยนดู
เดี๋ยว
อ่ะลองโยนดู
ฮะ
ลองโยนดูลอง
ไม่หัวหมาไม่แตกโทรศัพท์แบบ
ต้องไอ้
มันของตาโอที่ไหนของตาโอเบี้ยวยังคุยโทรศัพท์ยังฮัลโหลอยู่เหมือนเดิมเลย
ทุบเลย
ฮัลโหลนี่มันเลยวะ
เอาทำไมทำไมทุบจ้ะ
เขาเครียดอ่ะน่าจะโค้งอย่างนี้แหละ
โอ้มันงอ
ตัวซับโค้งอย่างนี้ยังฮัลโหลอีกเหรอ
เอ้าใช้ได้เลยนะเออ
เอ้ยใช้ได้อีกเหรอ
งอเลยงอเป็นเป็นคลื่นนี่เลย
โอ้โห
ไอเจไอเจเจหกบวกอะ
อันตรายนะ
อืมนั่นนี่
ทุบอย่างนี้เลยเปี้ยงเลย
ปึ้งใส่โต๊ะด้วยเฉยอีกนะ
มึง สามทีมึงกินไปเอามาใช้ต่อ
ไม่ใช่ต่ออีกได้อีก
ไม่ทำงานวัยรุ่นอยู่มีด สับครึ่งหนึ่งเลยนี่
วัวใส่ครึ่งหนึ่งเลยก็ฮัลโหล
เออ
เคยฮัลโหลได้ป่ะทีนี้
ตอนเที่ยงกินอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่เจอป่ะ
ไปก๋วยเตี๋ยวดีกว่า อร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยดีเดี๋ยววันนี้จะไปสั่งใหม่ เอาโคตรพิเศษเลย
สั่งพิเศษได้
โคตรพิเศษ
เออเมื่อวานสั่งพิเศษ
ธรรมดา
สั่งเมื่อวานสั่งพิเศษได้ธรรมดา
เอาสมุดเอ้ยหมดเลยน้ำ กิจการจริง
อร่อยมากเลยน้ำยังแทบจะไม่เหลือเออ
สดน้ำเลยอะยกสดเลยใช่ไหม
วันนี้ต้องไปแก้ตัวใหม่ เอาโคตรพิเศษเลย
อืม
มันนี่กินผัดซีอิ๊ว
โคตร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 เออ นี่ตะบัดติอิวกับบัตติอิวทั้งหมด
ไม่เอาอ่ะผมเอาก๋วยเตี๋ยวกินได้ก่อนไว้ได้เปรียบ
อ้าวโทษโอ้โทษแก
จีจี
เจ๊เขา
โอ้หนาวด้วยวะ
ไม่ใช่ช่าง
ไหน
ไม่ใช่ช่างซุยมา
หึ
เจ๊
ត្រឹไม่อันกีมันស្លឹកចុះ5 6ស្លឹកនេះ200ហេហេលើគេមកហើយ
เห็นเอา
แล้วแกก็ไม่พี่แล้วใจนี่พี่
เออ
คนไม่อาจอันบางๆไง
อืม
นั่นแหละกี่แผ่นนะตรง
คนไปไหน คนไปไหน
ห้าแผ่นมั้ง
ประมาณห้าหกเซน
ห้าแผ่นบางๆไง
คนคนไปไหน
คนมานี่เลย
นี่คนมานี่แหละคนจากร้านมานี่
นี่
สองร้อยอะ
เห็นเอาหกโลไปนึกว่าเยอะเห็นก็แบกใส่แค่เนี้ย ตุ๊บอ้อ
อ๋อ
แค่นี้เองนะ จะเอาห้าร้อยมันก็เกินไปเนาะ
นี
โอ้
่
ตอนแต่เช้าเลย
โอ้ยอย่าถ่ายแต่ว่า
อืม เออ
คนอุตส่าห์หลบ
เดี๋ยวเทใส่กระเป๋าไว้กินในรถนะ เออทำเหมือนอันนั้นวะ
ฮะ
ทำเหมือนอะไรนะ
อะไร
ไอ้ที่มันชอบลง TikTok บ่อยๆอ่ะ
ฮะไหนนั่นนะพี่
ไอ้อะไรวะ
อ่ะ
เย็ดนี่สิเด็ก
ไม่อะไอ้ที่ผู้เมียมันไปทำงานเกาหลีแล้วมันกลับมาอยู่ไทยแล้วทุกวันเนี้ยไอ้ที่มันตัดผมผมมันกระเทยอ่ะ
อืม
อะไรนะ
ไม่รู้เลย
แล้วก็เอ้ย
โอ้ย
ก่อนเดี๋ยวคิดก่อน
โอเคครับ ก็พี่เล็กคิดไม่ออกนะครับ ตอนนี้
รอแป๊บนึง
เรา reload แป๊บหนึ่งนะครับ
โคสตาร์ทแล้ว อ๋อ รถตู้
อืม
ไม่ก็ได้ชะโดเลย
ฮะ
ตาไปจับชะโดมา
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ที่ไหน
ไม่แกเดินออกมาจาก
เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวก่อนนะหิวข้าวแล้ว
เดินถือมา
เดินถือมาเลยอะ
มันส้ม มันส้มกันน้ำมัน
บรรยากาศยามเช้าครับไม่มีอะไรทำนะครับ
ได้ ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
อ๋อ
มันโอเคนะครับ.